Attention please, KK International Flight TG790 to somewhere is now boarding at gate number 65. Please boarding at gate 65. Thank you.
เพราะว่าตัว Thuangok เองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า Thuangok จะยังไงต่อเพราะว่า เหมือนกับที่ Thuangok เคยบอกทุกคนไว้แหละครับว่าแบบ ผมแบบ อยากกลับไปใช้ชีวิต OC อะไรเงี้ยอยากไปทำงานอยากไปอะไรเงี้ย แต่ก็ยังเล่นอยู่นะไม่ใช่หายไปเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อแผนของ Thuangok เองนะ
เตือนกันแบบว่าบัตรประกันไม่ต้องสน
แต่แบบเหมือนตอนที่คุยกันกับเพื่อนๆทุกคนก็ตัดสินใจแล้วว่าแบบ ไม่น่าจะกลับมาขึ้นทองสุขต่อกันแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า ทุกคนก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ย น่าจะพักผ่อนแยกย้ายกันอะไรเงี้ยครับ
ร้อนเลย
ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อ อาจจะไปนั่งเล่นกันสักเมืองก็ได้ RRV 2ไหมล่ะ แต่เพื่อนดูเหนื่อยกันมากเลยนะไม่น่าทำอะไรแล้วครับคงไปหาประเทศอะไรที่มันเล่นง่ายๆไปเล่นกันต่อมั้งครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็เลยแบบยังไม่ได้อัปเดตอะไรเยอะแยะเลย เพราะว่าวันที่คุยกันล่าสุดก็วันที่นั่นแหละครับวันที่โดนสั่งยุบไปพอหลังจากที่ สั่งยุบแก๊งไปเสร็จปุ๊บผมก็ พอหลังจากลงโกอะไรกันก็ไปนั่งประชุมกันไปนั่งคุยกันว่าจะยังไงกันต่ออะไรเงี้ยก็สรุปแล้วว่าแบบเอองั้นไม่ขึ้นแก๊งกันต่อแล้วอะไรเงี้ยแบบ โอเคงั้นก็แยกย้ายกันดีกว่าอะไรเงี้ย น่าจะ สนุกกันมามากพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยเหนื่อยกันมามากแล้วอะไรเงี้ยก็
สู้ๆครับ
น่าจะพอแล้วครับ
ครับ
ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้นะทางออกหมายเลข 65
กินบ๊ายบาย
โปรดขึ้นเครื่องได้ที่ทางออก 65 ขอบคุณค่ะ Attention please, KK International Flight TG790 to somewhere is now boarding at gate number 65. Please boarding at gate 65. Thank you. อุ้ยมันมีเสียงแบบ
เสียงมันเครื่องกำลังจะขึ้น
เออใช่ได้อยู่ว่ะพี่อ้อ
แอร์โฮสเตสเลย
ทองสุข
เอาละครับผม
ตรงประตูเครื่องบินดิ
สายการบินสบาย ไปแล้วจะไม่ทันแล้ว
ถ่ายรูปละถ่ายรูปละ วายขอโทษ
พี่ Thuangok ทำไมทำอย่างนี้เราเจ็บจังเลยพี่ Thuangok ไม่อยู่ก็เจ็บใจแล้วนะ
เออก็จริง
คิดถึงใจ
เรามี
มีอีกลำหนึ่งอยู่ข้างหลัง
โอ้ยยังไม่ขึ้นกันน่ะ
มีอีกลำหนึ่งอยู่ข้างหลังด้วย
ขึ้นเร็ว
ขึ้นไม่ได้ก็ไปลำหลังลำหลังไปลำหลังเลยไปลำหลังเลย
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ขึ้นได้ทุกคนขึ้นได้ทุกคนคันนี้ที่ว่างเต็มเลย
มีอีกลำหนึ่งอยู่ข้างหลัง
ที่ว่างเยอะมากเลยนะคันนี้
ที่ว่างเยอะมากขึ้นมาเร็ว
มามี bye bye นะ
มามีขึ้นมามามีขึ้นมา
เจอกันครับเจอกันครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันค่ะ
มึงขับเป็นปะเนี่ยคนขับเนี่ย
คนขับขับเป็นมั้ยเนี่ย
กดตัวเลขกดตัวเลข
มึงไม่ใช่
ต้องวนก่อน
วนบนหัวว่าพี่วนหัวก็
มึงเห็นบนหัวป้าเพื่อนไปแล้วไอ้เหี้ย
ขับเป็นปะเนี่ย
วนหัวก็ฝั่งนู้นก่อน
อย่าเครื่องหนนะ
วนหัวก็ฝั่งนู้นก็โอ้
ถ่ายรูปแล้วจากไหม
เพื่อนดูเพื่อนดีดูเพื่อนดูเพื่อน
มึงเพื่อนไปแล้วไอ้เหี้ยมึงขับเป็นไหมเนี่ย
เครื่องบินมันเร็วจังอะถึงแล้วเหรอ
มึงขับเป็นปะเนี่ย
ฮะ
ไปชนชนชน
จะเอกจบบอกเครื่องบิน
กดเลขห้า
นัดกันก่อนอย่างแรกเฮ้ยมึงเขาบอกว่านัดกันก่อนอย่างแรก
แล้วกดตัวจีกดตัวจีเก็บล้อ
แล้วยังไงต่ออยากรู้จุดจบ
มึงกูอยากรู้
ไปไหนอะ
มึงกูอยากรู้จุดจบว่าจะไปไหนกันต่อเนี่ย
ทุกคนพอไปทุกคน
อย่าเพิ่งสลาตรงนี้ยามึงเอาเข้าเมืองได้ไหม
2 1
รามยังวิ่ง เออชมเมือง
อะไรอ่ะหนึ่ง
ไปคนละทางด้วยสภาพ
เดี๋ยวมาทาง
อีเหี้ย
ไปฮีโร่เฮ้ยเครื่องบินตก
เอาเข้าเมือง
ผมขับอยู่ผมขับอยู่
เข้าเมืองได้เหรอไม่เอาเข้าหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ภาพเดียวกับ DW ตอนไปมันตีเลยอีเหี้ยขับเครื่องบินน่ากลัวเวอร์โอ้ยกูเวียนหัวเออกูเวียนหัวนี่
ต้องดิฟตรงน้ำต้องดิฟตรงน้ำดิฟตรงน้ำ
See you again
ไปเจอกันทุกคนเจอกันเจอกันเจอกัน
มุดใต้มุดใต้นี้เหรอ
เอออะกูว่าละ